กบเด็กก็มากบกลางเดี๋ยวนี้กบ มารอบก่อนมันบ่มาตกมันตกมันใหญ่นะ ใช่
สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวโอลูกเกษตรช่องตามรอยเกษตรมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโอคือเก่านะครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องนะครับ มาดูแนวทางนะครับในการสร้างแหล่งอาหาร
ก็ย่าง
สู่การสร้างรายได้นะครับพี่น้องครับ สร้างแหล่งอาหารสู่การ
ตะแกรง
สร้างรายได้นะครับ
ถามว่าไอติมอยู่ถ้าแม่เราเลี้ยงนะแม่
ใส่พื้นที่ว่างๆหลังบ้านนะครับเนื้อที่ 40-50 ตารางเมตรนี่ก็สามารถ
เลี้ยงกบ
สร้างแหล่งรายได้และก็สร้างแหล่งอาหารได้ครับพี่น้องครับ ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ แนวทางการเลี้ยงกบนะครับ ไว้กินแล้วก็ไว้ขายได้นำครับพี่น้องครับ พื้นที่ที่เห็นนี่คือบ่อกบนะครับพี่น้องครับบ่อกบที่เป็นบ่อ ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ เป็นบ่อดินนะครับ ข้างๆจะเป็นดิน แล้วก็จะมีบ่อน้ำนะครับ แล้วก็จะมีพวกผักนะครับ ไว้ให้กบได้เกาะได้ง่อยนะครับ พี่น้อง น้ำก็สิลึกประมาณ 15 เซนนะครับ แล้วก็สิเฮ็ดท่อระบายน้ำทิ้งนะครับ จากที่สูงไหลลงที่ต่ำนะครับ เมื่อน้ำมันเสียเฮาก็สิได้ถ่ายน้ำใหม่นะครับ พี่น้องครับ อาทิตย์หนึ่งถ่ายเที่ยหนึ่งได้ครับ เพราะว่า ถ้าเฮาถ่ายน้ำบ่อยๆ มันก็สิเป็นผลดีกับกบนะครับ กบบ่เป็นโรคแล้วก็กบก็ สะอาดนะครับบ่มีกลิ่นคาวนะครับกลิ่นคาวก็เกิดจากน้ำที่มันเสียนะครับ พี่น้องครับ การให้อาหารนะครับเฮาก็ให้อาหาร ครั้งละวันละ 1-2 ครั้งนะครับเช้าหรือเย็นก็ได้ครับ ให้เขากินให้อิ่มนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าถ้ากบนี่ถ้ากินบ่อิ่มนี่ ปัญหาตามมาก็คือว่าเขาสิกินกันเองนะครับ ถ้าขนาดแตกต่างกันเนี่ยมีใหญ่กับน้อยอยู่นำกันเนี่ย ตัวใหญ่กินตัวน้อยแน่นอนครับพี่น้องครับ เพราะจังสั้นแล้วการให้อาหารเนี่ยก็ต้องให้เขาทั่วถึงนะครับ พี่น้องครับ ให้เขาได้กินทั่วถึง การให้หัวอาหารนี่ก็ใส่ถาดก็ได้ครับใส่ถาดจะดีแน่นะครับ พี่น้องครับเพราะถ้าหว่านลงไปน้ำนี่ ก็จะเฮ็ดให้เกิดน้ำเสียนะครับ พี่น้อง แต่ถ้าใส่ถาดวางไว้ขอบบ่อนะครับ เขาก็สิกระโดดมากินนะครับตัวใดกินอิ่มก็สิลงไปนะครับ พี่น้อง ก็สิซอยให้บ่อสะอาดนะครับ พื้นที่ข้างๆก็ให้เขาได้ขึ้นมาอยู่นะครับ กบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ พี่น้องครับ มีน้ำแล้วก็มีดินให้เขาอยู่นี่ ก็สามารถที่ให้เขาเจริญเติบโตได้ไวครับพี่น้องครับ แล้วน้ำเขาก็ต้องเน้นถ่ายบ่อยๆ เพื่อให้เขาสะอาดแล้วก็บ่มีกลิ่นคาวนะครับบ่เป็นโรคนำนะครับ พี่น้องครับ ต้นทุนการเลี้ยงกบนะครับพี่น้องท่านใดที่สิเลี้ยงกบนะครับบ่อนี่เลี้ยงกบอยู่จำนวน1,000โตนะครับ กบตัวหนึ่งถ้าซื้อพันธุ์มาก็ตัวละบาทนะครับ 1,000 ตัวก็ 1,000 บาทนะครับพี่น้อง
โตเต็มวัย
ลงทุน 1,000 บาทนะครับก็สิได้กบ1,000 ตัวมาเลี้ยงนะครับ ส่วนหัวอาหาร 300 กว่าบาทนะครับพี่น้อง ถุงหนึ่งถ้า1,000 ตัวนี่ก็สิอยู่ได้เดือน 2 เดือนนั่นแหละครับหัวอาหาร 2 เดือนนี่กบก็สามารถที่จะเก็บขายได้แล้วครับพี่น้องครับ สามารถที่จะเก็บขายได้แล้ว เอาเลี้ยงขายได้แล้วนะครับ โลนึงก็150ถึง200แล้วครับ ตอนนี้กบแพงนะครับพี่น้องครับ กะ1,000 ตัว ตัวใหญ่นี่ก็ 5-6 ตัวก็โลแล้วนะครับพี่น้องก็คิดว่า คุ้มอยู่ครับ มีกำไรอยู่ถ้าเฮาคิดบวกลบคูณหารเบิ่งแล้วเนาะ อีกอย่างหนึ่งเฮาก็ เป็นแหล่งอาหารเฮานำได้กินแล้วก็ได้ขายนะครับพี่น้อง แล้วอีกบ่อหนึ่งก็คือบ่อปลาครับ ก็เลี้ยงปลาไว้กินไว้ขายคือกัน การเน้นเลี้ยงไว้เป็นแหล่งอาหารเนาะแล้วก็ ขายสร้างรายได้ก็สิเลี้ยงทั้งปลานิลปลาตะเพียนนะครับร่วมกันเลยนะครับ แต่ถ้ามีปลาดุกก็แยกบ่อดีกว่าครับพี่น้องครับ แยกไปอีกคนละบ่อนะครับ เขาสิบ่ได้มาปนกัน เพราะปลาดุกเป็นปลากินเนื้อนะครับ ส่วนปลานิลปลาตะเพียนก็เป็นพวก ปลากินพืชเนาะครับก็เดี๋ยวมาปะปนกัน แต่ถ้ามันใหญ่แล้วก็บ่มีปัญหานะครับพี่น้องครับ กับคลิปนี้ก็เอาแนวทางนะครับ การสร้างแหล่งอาหารนะครับสำหรับพี่น้องที่อยากเริ่ม เลี้ยงปลาเลี้ยงกบใหม่นะครับ ว่าสิเตรียมตัวจั่งใดนะครับ ก็ การเลี้ยงกบก็ต้องเฮ็ดบ่อครึ่งบกครึ่งน้ำก็เรียกบ่อดินนะครับ กบก็สิได้ เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นกึ่งธรรมชาติ ส่วนใหญ่คนที่เลี้ยงในกระสังมันก็สิอยู่ในกระสังอยู่แต่ในน้ำเนาะครับพี่น้อง แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบ ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยก็สิให้เราดูแลจัดการง่ายนะครับ แล้วกับกบสะอาดโตไวบ่มีกลิ่นนะครับพี่น้องครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอามาแชร์แนวทางนะครับ การสร้างแหล่งอาหารสู่สร้างรายได้นะครับพี่น้องครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ
กบพันธุ์นี่ละ